Well, this is straight up bully ball. Lebron James against Jones Junior
Back to James. James goes inside the flush and the foul.
About to play the pass, and Lebron James about to win another title.
ช่วงนี้นะครับ Laker นี้วงในย่ำแย่จริงๆนะครับ marc gasol ที่คาดหวังว่าจะมาช่วยให้เกมรับดีขึ้นเซนเตอร์แท้ๆ ต้องบอกเลยว่าช้าอย่างกับเรือเกลือเลยนะครับสำหรับ marc gasol รวมทั้ง anthony davis ช่วงนี้นะครับก็บาดเจ็บเอ็นร้อยหวาย พักอีก สี่ สัปดาห์ วงใน Laker จริงๆเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ Montrezl Harrell แล้วก็ marc gasol เท่านั้น นี่คือปัญหาใหญ่ที่ทีมต้องเร่งแก้ไขอย่างด่วนนะครับผมเลยรวบรวมข้อมูลผู้เล่นที่สามารถเข้ามาช่วยเหลือวงในของ Laker ได้ จะมีใครกันบ้างจะเป็นผู้เล่นแบบไหน ลองรับชมกันดูนะครับ คนแรกนะครับ Nerlens Noel นะครับ Nerlens Noel เนี่ยอายุ ยี่สิบหก ปีแล้ว ตอนนี้เขาอยู่นิวยอร์กนิกนะครับ ปัญหาของโนเอลเนี่ยคือตอนนี้เขาไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีมนิวยอร์กนิกได้ และเวลาลงเล่นของโนเอลเนี่ยเริ่มลดลงไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีเวลาลงเล่นเยอะเท่าไหร่เป็นแค่ตัวสำรองของมิเชลโรบินสันเท่านั้นเอง ดูคุณสมบัติของโนเอลนะครับ เขาสูงหกฟุตสิบเอ็ด รูปร่างดีมาก แขนขายาว ป้องกันได้ rebound ดี อายุยังน้อยแค่ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเอง ถ้าเอามาช่วยในเกมรับ โนเอลคือตัวเลือกที่น่าสนใจมาก สถิติปีนี้ของเขาอยู่ที่ สี่ คะแนน ห้าจุดสาม rebound ศูนย์จุดห้า แอสซิสต์ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจคนหนึ่งนะครับ ถ้าจะมีการเทรดแลกจริงนะครับ Laker จะต้องส่งควินคุกกับน้องชายของยานิสอันเททูคัมโปนะครับ ไปแลกกับโนเอลมานะครับ คนต่อไปโมฮัมเหม็ดบัมบ้านะครับ โมฮัมเหม็ดบัมบ้าเนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเอง ปีที่แล้วเนี่ยเป็นดาวรุ่งที่น่าสนใจมากๆ รูปร่างดี พลังกระโดดสูง แขนขายาว อายุยังน้อย ปีที่แล้วเนี่ยก็ลงเล่นได้ไม่มากนัก แต่ผมว่าคุณสมบัติของแบมบ้าเนี่ยน่าสนใจมากๆ เขาเป็นคนที่มีรูปร่างดี หุ่นเหมือนนักกีฬา กระโดดสูง rebound บอลดีเล่นเกมรับได้ เล่นเกมรับได้ประมาณระดับหนึ่งอะนะ แล้วตัวเขาเนี่ยยังเป็นแบบผู้เล่นอายุน้อยอยู่ อายุเขาเพิ่ง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเอง การวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่ใช่ปัญหา ความรวดเร็วมีนะครับ แต่ว่า เขาจะต้องมาเรียนรู้ประสบการณ์การเล่นจาก anthony davis กับ marc gasol พวกนี้แหละพัฒนาไปด้วยกันถามว่าเหมาะสมเข้าระบบเลยไหมก็ต้องบอกว่าตัวนี้เอามาทดแทนเอามาแก้ขัดได้เพราะว่าตัวเขาเนี่ยสถิติอยู่ที่ สี่จุดแปด คะแนน สามจุดแปด rebound และถ้าต้องการ trade แลกจริงๆเนี่ยเลเกอร์ก็จะส่งคุกกับน้องชายยานิสเนี่ยไปแลกกับ Mo Bamba มานะครับเอาล่ะสองคนแรกเนี่ยเป็นเหมือนอะไรแก้ขัดนะครับคราวนี้ดูสามคนที่เหลือเนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปของวงการเลยดีกว่าคนต่อมานะครับเป็น Hassan Whiteside นะครับ Hassan Whiteside เนี่ยปีนี้อายุ สามสิบเอ็ด แล้วสถิติเขาอยู่ที่ แปดจุดสี่ คะแนน ห้าจุดเจ็ด rebound นี่คือผู้เล่นที่ป้องกันดีมากๆเป็นจอมโบกจอมทิปถ้าเขาเข้ามาเล่นเนี่ยแล้วมาเล่นคู่กับ Lebron James เชื่อเหลือเกินว่าภาพการเล่น hop แบบปีที่แล้วอ่ะโยน alley-oop กันเล่นกันใต้ห่วงอ่ะจะเกิดขึ้นอีกครั้งเพราะปีนี้เลเกอร์เนี่ยจุดนี้หายไปเลยแล้วไวไซเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นจอม rebound เป็นจอมป้องกันเป็นจอมบล็อกคนหนึ่งของ nba เลยเพราะว่าตัวเขาเนี่ยสูงยาวแล้วก็แขนยาวมากๆตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับแล้วตัวเขาเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ที่คิงนะครับเขามีเวลาลงเล่นอยู่ประมาณ สิบสี่จุดแปด คะแนนถ้าจะต้องย้ายมาจริงเนี่ย เลเกอร์ก็จะเสียแค่คุกกับน้องชายยานิสเอาไปแลกเท่านั้นเองผมถือว่าผมอยากให้เกิดดีลนี้นะผมอยากรู้เหมือนกันว่าไวไซเนี่ยจะเล่นได้ขนาดไหนเพราะว่าปีที่แล้วในเพย์ออฟเนี่ยเขาก็เล่นได้ระดับหนึ่งนะครับคนต่อไป Blake Griffin นะครับ Blake Griffin เนี่ยปีนี้สถิติเขาอยู่ที่ สิบสองจุดสาม คะแนน ห้าจุดสอง rebound สามจุดเก้า assist ถ้าต้องการได้ Blake Griffin Blake Griffin เนี่ยเราเอามาไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าสัญญาเขาแบบมหาศาลมากๆสัญญาโคตรแพงอ่ะ Blake Griffin แต่ถ้าจะได้ Blake Griffin ทางเดียวก็คือ Blake Griffin เนี่ยต้องยกเลิกสัญญาที่พิสตัน buyout ตัวเองออกมาแล้วมาเซ็นสัญญาใหม่ในราคาที่ถูกมากๆลงกับเลเกอร์นะครับซึ่ง Blake Griffin เนี่ยตอนนี้เหมือนจะไม่มีความสุขกับพิสตันแล้วเพราะเขาเนี่ยต้องการจะล่าแหวนนะครับ คราวนี้ต้องมาดูกันว่า Blake Griffin เนี่ยถามว่า ตอนนี้สภาพร่างกายเขาไม่ได้จริงๆอาการบาดเจ็บเขาก็ยังมีอยู่แต่ลงมาเล่นได้ระดับหนึ่งนะครับ ลองคิดดูแล้วกันตอนนี้ Blake Griffin อยู่ประมาณสิบสองคะแนนถ้าเขามาอยู่ที่เลเกอร์มาเล่นกับเดวิดมาเล่นกับ Lebron James มาเล่นอยู่ในทีมเลเกอร์เนี่ยน่าจะส่งให้เขาเล่นดีขึ้นและไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนสมัยก่อน ถ้าเขาเล่นระดับแบบร่างกายประมาณเขาฟื้นร่างกายมาได้สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็น่าจะส่งผลให้เลเกอร์ได้แชมป์สายตะวันตกไม่ยากนะครับถ้า Blake Griffin นะ คนต่อไป Andre Drummond นะครับ Andre Drummond เนี่ยปีนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับมีสถิติอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า คะแนน สิบสามจุดห้า rebound สองจุดหก assist หนึ่งจุดหก steal หนึ่งจุดสอง บล็อกนะครับ Andre Drummond เนี่ยเป็นผู้เล่น all-star ของคลีฟแลนด์คาวาเลียถ้าเลเกอร์จะเอามา ก็ไม่มีอะไรไปเทรดแลกอยู่ดี ต้องลุ้นให้ดัมมอน buyout ตัวเองออกมา แล้วมาเซ็นสัญญาราคาถูกที่เลเกอร์นะครับ ถ้าเลเกอร์ได้ดัมมอนมาเนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าดัมมอนเนี่ย เกมรับขึ้นชื่ออยู่แล้ว เป็นคนที่เล่นเกมรับดีมากๆ เกม rebound บอลเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ถือว่าตัวนี้เป็นตัว rebound เบอร์ต้นๆของลีกเลย ถือว่าแทบจะเป็นเบอร์หนึ่งของลีกในด้านการ rebound บอลเลยนะครับ ส่วนเกมรับเนี่ยก็เป็นคนที่ป้องกันดีเล่นหนัก ร่างกายยังแข็งแรง ความฟิตยังได้ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่น่าจะแบบอยากได้มากสุดอะคือถ้าเอาใครได้สักหนึ่งคนเนี่ยขอให้ดัมมอนเนี่ย buyout แล้วมาอยู่ที่เลเกอร์ ถือว่าเลเกอร์เนี่ยจะเป็น big three เลยนะ คุณลองคิดดูนะถ้าดัมมอนมาอยู่เลเกอร์เนี่ย คุณมีเจมมีเดวิดมีดัมมอน นี่ก็เป็น big three หนึ่งทีมที่พอจะสู้กับบรุกลินเน็ตได้เลยนะครับ ต้องมาลุ้นกันว่า แล้วผมมองว่าถ้าดัมมอนมาเนี่ย เอาตำแหน่งตัวจริงของ marc gasol เนี่ยให้ดัมมอนไปได้เลย แล้ว marc gasol เนี่ยไปเป็นผู้เล่นตัวสำรองตัวที่สองเนี่ย ทีมก็ยังดูน่าสนใจมากๆ หวังว่าดีลนี้ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเป็นดีลที่น่าดูมากๆนะครับ คนสุดท้ายตัวแถมนะครับ ตัวแถมเนี่ยคือในช่วงบทความที่ผมหามาเนี่ย ตัวนี้ยังไม่เกิดครับ แต่ว่าข่าวเมื่อเช้าวันอาทิตย์เนี่ยเดอร์มาคัสคาวซินเนี่ยเขาไม่ต้องการจะอยู่กับจรวดแล้ว เพราะว่าจรวดเนี่ยจะทำทีมในรูปแบบ small ball เขาคงไม่เข้าระบบแล้ว เดอร์มาคัสคาวซินเนี่ยปีนี้อายุ สามสิบ ปีแล้วนะครับ เขาลงเล่นเฉลี่ย ยี่สิบ นาทีต่อเกมนะครับ สถิติส่วนตัวอยู่ที่ เก้าจุดหก คะแนน เจ็ดจุดหก rebound สองจุดสี่ assist สาม คะแนนแม่นมากนะครับ ปีนี้สถิติดีที่สุดในอาชีพ สามสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ดามาคัสคาวซินเนี่ยผมมองว่าเป็นหนึ่งผู้เล่นที่น่าสนใจ แม้ว่าร่างกายของเขาเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บไม่สามารถฟิตได้เหมือนเดิม ความเร็วจะตกลง แต่ผมมองว่าอาวุธในเกมรุกเขายังหลากหลายอยู่ เกมการยิงวงนอก เกมการไดเข้าในการให้บอล ผมมองว่าดามาคัสคาวซินเนี่ยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าไม่ได้ไวไซไม่ได้ดัมมอนเนี่ย และได้คาวซินมาแทนเนี่ยก็ยังพอถูไถนะครับ แต่มองว่าผมยังมองว่าถ้าเขาร่างกายไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดของเลเกอร์ แต่ถ้าเอามาแก้ขัด ก็ไม่รู้ว่าจะพาทีมนี้ไปถึงแชมป์ได้หรือเปล่า ในมุมมองผมนะสำหรับคลิปนี้นะ ผมขอสรุปเลย ผมอยากได้ดัมมอนเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สองผมอยากได้ไวไซเบอร์สามผมอยากได้คาวซินหรือกริฟฟิน แล้วคุณล่ะ ถ้าต้องเลือกหนึ่งคนมาเสริมทัพเลเกอร์ คุณจะเลือกใคร คอมเมนต์คุยกันนะครับ สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ